ตาไม่อุ้มไม่ต้องให้ตาอุ้มเพราะว่าคุณครูว่าเมื่อวาน โอ้เขามากันเต็มเลยวันนี้ทันเคารพธงชาติฮะน้องมัน ทันไหมทันเปล่า โอเค ยายไม่เอากระเป๋าลงไปหรอก เดี๋ยวถือกระเป๋าหนู วันนี้ตาเข้ามาส่งไอ้คนที่ว่า พ่อแม่มาวันนี้ตามาส่งตากลับบ้านแล้ว
ทีนี้ขยับขึ้นมา
ไปเหยียบหน้าเหรอ ข้างหน้ามันว่างอยู่มั้ง มันมาร้อนลูก
ไปหน่อย
ใส่หมวก จะใส่หมวกโม เดี๋ยวรอตาอยู่นั่นยายหยิบหมวกให้อย่าเพิ่งลงนะ โม มาเอามันก่อนน้ำจะเอาหมวกใส่
มา ทางนี้เร็ว
มาทางนี้ที่จะใส่หมวกให้อ่ะ เราอยากใส่หมวก ไม่อยากเห็นแดดหน่อยค่ะคิดประมาณแต่ตา ตามาส่งไม่ร้อง
หนึ่งสองสาม
เอาดึงเกงลงดีๆดิไปอุ้มงั้นนะเออ
ดึงเกงก่อน โอเค ไป
หมวกอยู่ในกระเป๋าไงดูมันดึงกางเกงแบบนี้ทำไมเนี่ยดึงอย่างนี้ดิดึงให้ตรงเป้าอ่ะ เออ ไปดีๆ เขาเต้นหน้าฉากอ่ะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปเต้นเลย
โอ้ วันนี้อารมณ์ดี วันนี้อารมณ์ดีนักใหญ่ ไม่ให้ตาอุ้มละ ลง เออเก่งมากเลยวันนี้
วัน ทู สี่ โฟ ไม่ อีก ไม่ไหวจะถึง
เดินเดินเดี๋ยวครูตาว่า เอามาถือให้เขาพร้อมเลย
วันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์
ดีค่ะ คุณครูเชิญ เจอที่ตลาด <laughs> เอาไปเข้าไปอย่างเย็นนี้มารับ
ไปครับ
ค่ะ
มองกลับไปฉันเห็น มีรอยเท้า